ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า กลุ่มนักเดินป่าชาวรัสเซีย เก้า คน เดินขึ้นภูเขาหิมะที่ห่างไกล นำทีมโดยชายชื่อ อิกอร์ Dyatlov แต่ไม่กี่วันต่อมา ทุกคนถูกพบเสียชีวิตในสถานการณ์ที่ยังอธิบายไม่ได้จนถึงวันนี้ คืนก่อนเกิดเหตุ พวกเขากางเต็นท์บนเนินหิมะท่ามกลางพายุแรง อยู่ๆ ทั้งหมดกลับกรีดเต็นท์จากด้านในแล้ววิ่งหนีออกมา โดยไม่สวมเสื้อกันหนาว ทั้งที่อุณหภูมิติดลบอย่างหนัก คนแรกถูกพบใกล้ต้นสนในสภาพหนาวจัด คนอื่นๆ ถูกพบกระจัดกระจายบนเนิน เหมือนพยายามกลับไปยังเต็นท์แต่ทำไม่สำเร็จ ที่แปลกที่สุดคือ บางร่างมีร่องรอยแรงกระแทก แต่แทบไม่มีรอยภายนอก แถมเสื้อผ้าบางชิ้นยังมีสารกัมมันตรังสีติดอยู่ หลังจากนั้นจึงเกิดทฤษฎีมากมาย ทั้งการทดลองทางทหาร อุบัติเหตุลึกลับ หรือบางอย่างจากบนท้องฟ้า และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า คืนนั้นพวกเขาหนีอะไรกันแน่